สวัสดีค่ะ นักเรียนผู้ปกครองและทุกๆท่านที่สนใจที่จะเรียน วิชามิวสิกกับโรงเรียนยุวทูตศึกษาพัฒนานะคะ ดิฉันครูปูอัด Acharaporn preechamanopwong ค่ะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลง ใน ระดับเบสิกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องลมและการเปิดคอนะคะ ลมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะเรียนร้องเพลงนะคะ เพราะว่าถ้าลมเราไม่พอเราก็ไม่สามารถที่จะออกเสียงออกมาให้เป็นเสียงที่ยาวพอดังพอแล้วก็บังคับขึ้นลงของทำนองได้นะคะ วันนี้เรื่องลม ลมเนี่ยจะออกมาจากกระบังลมและออกมาจาก การขับเคลื่อนของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เราก็จะต้องหัดซ้อม การใช้อวัยวะในช่วงท้องและกระบังลมนะคะ แต่ก่อนที่จะไปที่ลมที่ช่วงท้องและกระบังลม เราต้องมีการเปิดคอก่อน การเปิดคอนี่ก็จะทำได้โดยการเอ่อ เรียนแบบธรรมชาตินะคะ ในช่วงที่คอของเราอ่ะเปิดกว้างที่สุดก็คือช่วงที่หาวแล้วก็ช่วงที่อาเจียนนะคะ อย่างเราหาว ปกติเราไม่เคยที่จะใส่ ช่วงทำนองเข้าไปเลยนะคะ ถ้าเรา อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ สนุกสนานในการหาวนะคะ เพราะปกติแล้วเวลาเราหาวเราจะง่วงนอน <laughs> แล้วก็มีอีกช่วงเหมือนเลียนแบบอาเจียนนะคะเอืออย่างเงี้ย แต่ช่วงด้านในก็มันก็จะกลวงเหมือนกับท่อ พี วี ซี นะคะ กลวงๆหน่อยนึง การที่จะขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำได้เราต้องเปิดคอนะคะ และการเปิดคอง่ายๆนะคะ การเปิดคอง่ายๆ เราก็จะอาจจะใช้คำว่า โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องทำตาโตเหมือนครูปูอัดก็ได้นะคะ โอ้โห โล โอ วาอาโอ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เราจะรู้สึกว่าคอเรานี่จะกลวงเหมือนท่อ พี วี ซี นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ ช่วง ลำคอที่กลวงแล้วก็กว้างขึ้นเปิดคอขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มหัดหายใจนะคะ หายใจเข้าทางปาก ออกทางจมูก หายใจเข้าทางจมูก ออกทางปาก หายใจเข้าทั้งจมูกและปาก ออกเป็นคำว่า เราจะ ใช้การหายใจเข้าที่สั้น แต่การปล่อยเสียงออกไปจะเป็นการปล่อยเสียงที่น้อยๆ ใช้ลมน้อยๆ แต่ยาวมากนะคะ อ่ายกตัวอย่างเราต้องต้องเอามือจับที่ ข้างบนกับข้างล่างช่วงท้องกับช่วงทรวงอกนะคะเวลาเราหายใจเข้า ทรวงอกของเราจะไม่ยกขึ้นนะคะอย่างเงี้ย ถ้าเราหายใจอย่างเงี้ยเราจะเก็บลมได้น้อยนะคะแต่ถ้าเราหายใจเข้าท้องป่องนะคะ หายใจออกท้องแฟบ ท้องเราจะเกร็งนิดหนึ่งนะคะขออนุญาตยืนขึ้นนิดหนึ่งเวลาหายใจเข้า หายใจออก ตรงช่วงนี้ไม่ได้ทำงานเลยนะคะกับหายใจเข้า หายใจออก มันจะเหนื่อยมากเลยนะคะโดยที่มันไม่มีอะไร support แล้วถ้าลมมันหมดไปเราก็จะหายใจเข้าไม่ทันอีกนะคะคราวนี้เราลองหายใจเข้าท้องป่องใหม่นะคะ หายใจออก ถ้าเราใช้ตรงช่วงท้องหมดแล้วเราค่อยให้ตรงทรวงอกเก็บลมไว้นิดหนึ่งเพื่อที่จะหายใจเข้าใหม่นะคะ นะคะถ้าเราแบ่งลมได้เราก็จะแบ่งลมเป็นเศษสามส่วนสี่นะคะสมมติว่าหายใจเข้า สี่ หายใจออกไป เหลือหนึ่งส่วนเหลือหนึ่งส่วนก็ต้องรีบหายใจเข้า ไม่อย่างนั้นถ้าหายใจออกไปจนหมด เวลาหายใจเข้า มันจะเหนื่อยมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบริหารเสียงนะคะเวลาเราจะเปิดคอกว้างๆ
โลโอวาอาโอ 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 โลโอวาอาโอ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดทั่วไปที่เขาใช้กัน ในหลายๆที่นะคะ อันนี้จะเปิดคอแล้วก็เราจะรู้ว่าผนังคอมันจะมีหน้าที่ เกร็งขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ
เอียอัวเอือเอียอัวเอือ เอียอัวเอือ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  ว้าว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  ว้าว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  ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 เดี๋ยวจะสอนเพลงเพลงหนึ่งนะคะที่เอาไว้ใช้เปิดคอนะคะ Read a jit jit อ้าวร้องทีละท่อนนะคะ Read a jit jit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  and away we go and away we go and away we go. Hi ho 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 hi ho. Read it jit jit and away we go. Read it jit jit and away we go. Hi ho hi ho hi ho. ลองช้าๆด้วยกันเลยนะคะ ลองทับเสียงดูนะคะ Read it jit jit and away we go. Hi ho hi ho hi ho hi ho. Read it jit jit and away we go. Hi ho hi ho hi ho Hi ho hi ho hi ho hi ho. Read it jit jit and away we go. Hi ho hi ho hi ho. นึกถึงโอ้โหเข้าไปนะคะ โอ้โห อัว เอีย เอือ ในช่วงปากด้านในของเรามันจะเปิดกว้างขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ค่ะ เมื่อกี้ผ่านไปนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของของการเปิดคอนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นแบบฝึกหัดของการปล่อยลมใช้ลมหายใจเข้าหายใจออกนะคะ เวลาเราหายใจเข้าเราจะหายใจเข้าทางจมูกออกทางปาก ผิดละ <laughs> ค่ะ ที่ผ่านไปเป็นแบบฝึกหัดของการเปิดคอนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของทำยังไงก็ได้ให้คอมันกว้างขึ้น มันโป่งขึ้น และสามารถที่จะทำให้ลมออกไปได้นะคะ การควบคุมลมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับท้องเรานะคะ ว่าเราจะเอาออกมาเท่าไหร่ เอาออกมาเยอะ เอาออกมาน้อยนะคะ เราก็จะเกร็งหน้าท้องถ้าเกิดเป็นเพลงที่ต้องใช้พลังมหาศาลนะคะ เราจะเกร็งท้องอีกนิดนึง ถ้าเราร้องเพลงธรรมดาที่มันแบบว่าเสียงเบาๆนุ่มๆนะคะ เราก็จะไม่ไม่ค่อยจะเกร็งหน้าท้องของเราเท่าไหร่ เช่นว่า Oh my pretty pretty boy I love you like I ตัวนี้นี่แทบจะไม่ใช่การเกรงท้องเลยนะคะ แต่ค่อยๆผ่อนลมออกมา แล้วก็ทำให้มันยาวนิ่งที่สุดนะคะ เพราะบางทีเวลาเราออกเสียงเบาอ่ะ เด็กบางคนจะเสียงสั่นๆ เพราะว่าการควบคุมลมของเขายังไม่ได้ดีพอนะคะ การควบคุมลม อ่า ตอนนี้เราจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมลมนะคะ ลมอ่ะจะวิ่งไปหลายที่เลยนะคะ เวลาเราร้องเพลงจะขึ้นไปที่หัวนะคะ เมียวเมียวเมียววีนะคะ แต่ถ้าจะอยู่ในช่วงปากก็ โออปโป อะไรพวกนี้นะคะ ที่ elephant บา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 บลาบลาบลาเนี่ยจะอยู่แถวปาก แต่ว่าถ้าอยู่แถวอก เออ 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 อะไรอะไรพวกนี้ เพราะว่าเสียงมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ขึ้นไปที่หัว ลงมาที่ปาก แล้วไปที่โอกค่ะ สวัสดีครับ อะไรที่ทำเสียงเหมือนกับผู้ชายอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะไปที่อกเยอะหน่อยนึงสำหรับเสียงผู้หญิง อ่า ในส่วนของแบบฝึกหัดของลมนะคะ เริ่มตัวที่หนึ่งเลย เมื่อก่อนครูปูอาจจะเรียนอยู่ตัวเนี้ยชั่วโมงหนึ่งเลย แต่ว่าครูปูจะปูอัดพยายาม ยี่สิบ นาทีเนี้ยจะเอาแบบว่าเรียนเป็นเดือนๆเอามารวมกันหมดเลย เพราะครูปูอัดเป็นคนใจร้อน แต่ว่าสิ่งที่เราควรทำคือสิ่งที่ครูปูอัดสอนไปพวกคุณหรือว่าหนูๆทุกคนนะคะ ก็จะต้องไปทำทุกวันทำทุกวัน เพราะว่าการร้องเพลงมันต้องฝึกนะคะ กล้ามเนื้อมันถึงจะเกิด เหมือนคนไปฟิตเนส ไปเข้าฟิตเนส ถ้าเกิดอยากจะได้กล้ามเยอะๆ ก็ต้องยกของหนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ยกให้มันเกิดกล้ามเนื้อ เหมือนเราเหมือนกัน ถ้าเราจะร้องเพลงที่มีใช้ power สูงๆมากอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องมีกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อกระบังลมที่แข็งแรงพอนะคะ เพื่อที่จะทำให้การร้องเพลงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อ่า บางทีครูอาจอาจจะพูดมากไปหน่อยนะคะ แต่ว่าในการเรียนร้องเพลงจะต้องพูดให้เข้าใจและกระทำให้ถูกต้องนะคะ แต่บางคนพูดเข้าใจแล้ว แต่ยังทำไม่ถูกต้องก็มีนะคะ มันก็เลยทำให้การสอนล่าช้าไป และเวลาเราสอนแต่ละคนก็จะได้ไม่เท่ากันนะคะ บางคนฟังแค่อาทิตย์เดียวก็จะร้องเก่งเลิศเลย เพราะว่าเก็ตคิดได้ทำได้ แต่บางคนคิดได้แต่ทำไม่ได้อย่างที่คิดอะไรเป็นต้นนะคะ ฉะนั้นการฝึกฝนสำคัญที่สุด หยุดฝึกก็คุณก็ไม่เก่งเหมือนกันนะคะ ก็ตัวที่หนึ่งคือให้ลมไปที่หัวก่อนนะคะ เราจะร้องเมียวเมียวเมียววีดวีดวีดเวเวอะไรพวกเนี้ยจะอยู่แถวหัวนี่แหละ แล้วอยู่อยู่แล้วคุณแม่คะหรือว่าอะไรก็ช่างนะคะ มันกลายเป็นแบบฝึกหัดหมดทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ส่วนมากก็จะให้ร้องเมียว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  มีอะไรนะคะ พูดเป็นเสียงเล็กๆ พูดกับเด็กตัวเล็กๆอ่าหนูเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าถ้าเป็นเสียงกลางๆอยู่แถวช่วงปากก็ ลอลอวาววาวนานาเราจะรู้เลยว่าความก้องจะอยู่แถวปากนะคะอ่า ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม อะไรเป็นต้นนะคะ แล้วถ้าเป็นอก เออเออเอออึชอะอึอึอึชะอึชะอึพวก beatbox มี อะไรอยู่ที่เบสนะคะ แต่คราวนี้เราจะให้คุณหัดลำเลียงลม หนูหนูหัดลำเลียงลมด้วยวิธีการเอาลมไปที่ ฟัน ลำเลียงไปเบาๆ เหมือนที่ ยกตัวอย่างเป็นครั้งแรกๆนะคะ ตัวนี้ ถ้านักว่ายน้ำจะได้ถึงหนึ่งนาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น คนที่ไม่ค่อยใช้ลม คนที่ไม่ค่อยพูดเยอะ เป็นครูนี่พูดเยอะนะคะ เขาก็จะได้จำนวนเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นเด็กๆที่ไม่ค่อยคุยกันเลยอะไรเงี้ย ก็จะได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วินาที หรือไม่ก็ให้ขอให้ได้มากกว่า แปด วินาทีจะดีนะคะ เมื่อเราได้ แปด วินาทีเราก็ทำให้ได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะลำเลียงลมให้ได้ยาวขึ้นนะคะ ทำไมเราถึงต้องลำเลียงลมนะคะ เดี๋ยวให้ทำก่อนนะคะ ให้ทำสักสามครั้ง อ่า ที่สอง ค่อยๆนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ เหมือนกับว่าเราค่อยๆผ่อนนะคะ ไม่ใช่เราดันออกมานะคะ อ่า ครั้งที่สามนะคะ ที่เป่ามานี่ประมาณ แปด นาทีขึ้นไปตลอด เอ่อ แปด แปด วินาทีนะคะ อ่า อีกทีหนึ่งนะคะ อ่า รอบนี้ ยี่สิบ วินาทีเลยนะคะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ เป็นรึ สมัยนั้นได้เรียนหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะ รึ ให้ทำแค่รึเนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ออก ลั่นลิ้นไม่ได้เลย รึ จะได้แค่ รึ รึ นะคะ แต่ถ้าเราทำทุกวันมันก็จะออกมาเยอะขึ้นนะคะ เขาเรียก ทริล นะคะ รึ เนี่ยนะคะ อ่า ลองดูนะคะ รอบที่หนึ่ง อันนี้สิบวินาทีนะคะ อันที่สาม ประมาณสิบวินาทีทั้งสามครั้งเลยนะคะ อ่า ตัวต่อไปนี่คือ lip trill นะคะ เป็น lip ก็คือปาก นะคะ เด็กๆจะชอบทำกันมากแบบเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ย แต่จะต้องทำให้ริมฝีปากที่มีอยู่นะคะ มันมีจำนวนเยอะๆขึ้น มันถึงจะทำได้นานนะคะ อ่า ลองดูนะคะ สิบวินาทีแรก สิบนะคะ รอบที่สอง อ่า รอบที่สามค่ะ ไม่ออก เป็นไงล่ะคะ ไปสามข้อละ ข้อแรกคือ ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่กับข้อห้านี่จะคล้ายๆข้อสามกับข้อสองนะคะ คือจะมีเรื่องของทำนองเข้ามา ทำนองจะขึ้นอยู่กับกล่องเสียงที่มีอยู่ในคอเรา อืม อืม เราสังเกตเวลาเราทำ อืม เหมือนลูกกระเดือกเราจะวิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะ อืม เหมือนลูกกระเดือกวิ่งลงมา ฉะนั้นวิ่งขึ้นวิ่งลง มันก็ทำให้มีการออกกำลังกาย ออกกำลังกระเดือก <laughs> ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะทำรวมทั้งด้วยนะคะ กับ อืม อ่า พร้อมไป สามรอบเหมือนกันนะคะ ตอนแรกๆมันอาจจะยังออกมาไม่ได้ยาว เพราะเราต้องใช้ อ่า เขาเรียกอะไร ควบคุมกล้ามเนื้อสองส่วนนะคะ ทั้งริมฝีปากกับทั้งกระบังลม ทั้งคอหลายส่วนด้วยกัน <laughs> อ่า อันที่สองนะคะ พร้อม ไป คือใช้ลมเยอะแล้วค่ะ เริ่มจะเหนื่อยแล้ว <laughs> อันนี้รอบที่สามค่ะ พร้อม ไป ค่ะ ต่อไปเป็นข้อห้านะคะ ข้อห้าก็คือข้อสาม แต่มีเสียงสูงเสียงต่ำรวมมาด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ เอารอบที่หนึ่งค่ะ แรกๆนี่อาจจะทำสั้นๆก่อนก็ได้นะคะ แต่เมื่อเราเก่งแล้วเราก็จะทำให้มันยิ่งสูงแล้วก็ต่ำมากแล้วก็ยาวมากด้วยนะคะ รอบที่สอง เราหมดก่อน <laughs> อ่ารอบที่สามเลยนะคะ one two three ค่ะ รู้สึกลมเริ่มจะหมดแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราอาจจะได้เจอกันอีกนะคะ เมื่อชาติต้องการ ไม่ใช่นะคะ ก็เป็นคุณครูที่จะออก จะชอบพูดสนุกสนานนะคะ ก็ถ้าวันนี้สอนผิดพลาดอะไร หรือว่าพูดอะไรผิดพลั้งไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเป็นคลิปแรกที่ อืม อัดเองทำเองก่อนนะคะ ก็ยังไงแล้วก็รักษาสุขภาพทุกคนด้วยนะคะค่ะ ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เราต้องอำลากันแล้วนะคะ ดิฉันครูปูอัด Acharaporn preechamanopwong นะคะ ครูดนตรีโรงเรียนยุวทูตศึกษาพัฒนาค่ะ Ambassador Bilingual School วันนี้ต้องขออำลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ